สวัสดีครับ สวัสดีลูกๆที่รักทุกคนนะครับ วันนี้พ่อหมี จะว่าด้วยเรื่องของคำควบกล้ำครับนะคำควบกล้ำเป็นยังไงนะครับ ลูกมาดูตรงนี้นะครับ อ่ะในเบื้องต้นก่อนเราจะมาดูเรื่องของความหมายของมันก่อน ถ้าบอกว่าความหมายของคำควบกล้ำหรืออักษรควบอย่างนี้มันคืออะไรนะคำควบกล้ำหรืออักษรควบก็หมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกันลูกลูกจำไว้นะถ้าเป็นคำควบกล้ำมีพยัญชนะต้นอยู่สองตัวที่มันรวมกันนะผสมกันด้วยสระเดียวกันนะครับแล้วก็ออกเสียงวรรณยุกต์นะครับสองพยางค์นั้นนะจะผันไปตามเสียงของพยัญชนะต้นตัวหน้านั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เราไปดูต่อนะ ถ้าเป็นลักษณะของคำควบกล้ำเนี่ยแบ่งออกได้เป็นกี่ชนิดอ่าคำควบกล้ำได้เลยแบ่งออกเป็นสองชนิดลูกนะครับแบ่งออกเป็นคำควบกล้ำแท้กับควบกล้ำไม่แท้ลูกนะครับอ่ะไปดูก่อนนะชนิดแรกนะครับถ้าเป็นลักษณะของคำควบกล้ำแท้เป็นยังไงนะถ้าเป็นคำควบกล้ำแท้มันเป็นยังไงคำควบกล้ำแท้ก็คือเป็นคำควบที่ด้วยพยัญชนะรอเรือลอลิงและวอแหวนลูกนะครับอันนี้คือคำควบกล้ำแท้นะจะควบด้วยตัวรอเรือลอลิงและวอแหวนนะครับควบพยัญชนะต้น ตัวหน้านะครับผสมกับสระสระเดียวกันนะครับนะเวลาออกเสียงเนี่ยนะครับเวลาออกเสียงมันจะ เสียงพยัญชนะทั้งสองตัวเนี่ยมันจะออกเสียงพร้อมกันนะครับเอาไปดูตัวอย่างกันครับ เช่นนะครับเช่นคำว่าอะไรบ้างลูกครูเห็นไหมนะพยัญชนะต้นที่ควบด้วยตัวรอเรือเห็นไหมครับเนี่ยนะเช่นคำว่าครูเวลาออกเสียงออกเสียงคอควายด้วยแล้วก็ออกเสียงรอเรือด้วยกลายเป็นครูครูนะแล้วก็เพราะนะครับ ครัว กรน ปรวนแปร ครุขระ พระ ตรง ครั้ง กราบ โปรด ปรักปรำครื้นเครง เคร่งครัด ครอก ปรอยและกรองเห็นไหมนี่คือลักษณะของการออกเสียงควบกล้ำแท้ด้วยตัวรอเรือใช่ไหมครับ อ่ะต่อมานะครับถ้าเกิดว่าคำควบกล้ำแท้ด้วยตัวลอลิงล่ะออกเสียงยังไงเนาะลอลิงจะออกเสียงแตกต่างจากรอเรือเมื่อสักครู่นะถ้ารอเรือต้องหันกระดกลิ้นด้วยรอเรือนะแต่นี่เป็นลอลิงลอลิงกระดกนิดหน่อยนะครับดังนั้นเช่นคำว่าเปล่าเห็นไหมเปล่าออกเสียงปลอปลาด้วยแล้วก็ลอลิงด้วยเปล่า ปลีกนะครับคลานนะครับคลุก กล้าว คล่องแคล่ว เปลี่ยนแปลง กลบ กลม เพลิดเพลิน เกลี้ยกล่อม เกลียวเกลียวคลื่นนะครับ เกลียวคลื่นนะครับ โทษที แล้วก็เคล้านะครับ นี่คือลักษณะของการอ่านคำควบแท้แบบตัวลอลิงนะนะ เมื่อกี้ควบไปรอเรือแล้วเนาะนะครับ ผ่านไป แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นควบด้วยตัวลอลิง ต่อไปทีนี้ไปดูถัดไป ถ้าเป็นลักษณะตัวควบกล้ำแท้ด้วยตัววอแหวนละลูกนะครับ ควบด้วยตัววอแหวนล่ะ เป็นยังไง เช่นคำว่าอะไรลูก แตงกวา เห็นไหมกวาเนาะ กวา ไม้แขวนเสื้อ อย่างนี้นะครับ ขวาน อย่างเงี้ยนะ ควัน อย่างเงี้ย กวางนะ นอนคว่ำนะครับ ไขว่ห้าง สูงกว่า ควาย ไม้กวาด กวัดแกว่ง แล้วก็นางกวัก อย่างนี้เป็นต้น นี่คือลักษณะของพยัญชนะต้นที่ควบด้วยตัววอแหวนนะ นี่คือผ่านไปนะนะสำหรับการควบคำควบกล้ำแท้เนาะคำควบกล้ำแท้ก็คือเป็นพยัญชนะคู่สองตัวนะ ออกเสียงควบกันนะครับ ออกเสียงพร้อมกันนะ ควบด้วยตัวอะไรบ้าง รอเรือ ลอลิง และวอแหวนนั่นเองนะครับอ้าวต่อมามาดูชนิดที่สองสิ เป็นคำควบกล้ำแบบไม่แท้ลูกนะครับ เป็นคำควบกล้ำแบบไม่แท้เป็นยังไงนะครับ ก็ได้แก่พยัญชนะรอเรือเนี่ยนะครับ พยัญชนะรอเรือควบกับอะไร ควบกับพยัญชนะตัวหน้านะครับ ควบกับพยัญชนะตัวหน้า แล้วก็ผสมด้วยสระอะไร ผสมด้วยสระที่มันเป็นสระเดียวกันนะ เวลาอ่านออกเสียงนี้หรือความแตกต่างของมันนี่คือ เวลาอ่านออกเสียงมันจะออกเสียงอะไรลูก เวลาอ่านมันไม่ออกเสียงรอเรือนะ เวลาอ่านไม่ออกเสียงรอเรือนะครับ ออกเสียงเฉพาะตัวหน้านะ ออกเสียงเฉพาะตัวหน้านะครับ อ่า โอเค ฉะนั้นเรามาดูตัวอย่างของเราสินะครับ ถ้าเป็นลักษณะควบไม่แท้เป็นยังไง อ่า มาดูตัวอย่างของเรานะครับ ตัวอย่างคำควบไม่แท้ที่ออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้า ลูกมาดูนะ เป็นคำที่ออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้า เช่นอะไรนะ พยัญชนะจอจาน ซอโซ่ สอสลา สอเสือ ควบด้วยตัวอะไรครับ ควบด้วยตัวรอเรือ เรามาดูซิ เช่นคำว่าอะไรลูก จริง เห็นไหม เวลาอ่านเราออกเสียงจริง จริง นะครับ ไม่ใช่จริง จริงนะ นะครับ ไซนะครับ แล้วก็เศร้า สี ศรัทธา สร้าง เสริม สร้อย สะ สง สาง เห็นไหมครับลูก เวลาตัวจอจาน สอโซ่ สอสลา และสอเสือมันควบด้วยตัวรอเรือ แต่มันไม่ออกเสียงรอเรือ มันออกเสียงเฉพาะพยัญชนะข้างหน้า นี่คือเขาเรียกว่าเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ที่ออกเสียงเฉพาะตัวหน้านะครับ อ่ะ ต่อมาไปดูที่คำควบกล้ำไม่แท้ที่ออกทอทอทหารเนาะควบกับรอเรือใช่ไหมลูก นะครับ เป็นคำควบไม่แท้ที่ทอทหารควบกับรอเรือ แล้วออกเป็นเสียงซอโซ่นะ นะครับ เป็นทอทหารเนี่ยมาควบกับรอเรือ แล้วมันออกเป็นเสียงซอโซ่มันจะเป็นยังไง เรามาดูกัน เช่นคำนี้ครับ ทรง เห็นไหมทรงไม่ออกเสียงรอเรือ แต่ออกเป็นเสียงซอโซ่แทน ทรงนะครับ ซาบ ซาม ทราย แทรก สุด โซม มัดซี อินซี นนซี แล้วก็พุทธาอย่างนี้เป็นต้น เห็นไหม นี่คือลักษณะของนะครับ การออกเสียงคำควบไม่แท้ที่ทอทหารควบกับรอเรือ และออกเป็นเสียงซอโซ่นั่นเองนะครับ อ่ะไปต่อนะครับอ้าวจบแล้วนี่ <laughs> ดังนั้นนะครับวันนี้ในคลิปนี้พ่อหมีให้ด้วยเรื่องของคำควบกล้ำนะถ้ามาสรุปกันก็คือคำควบกล้ำสามารถแบ่งออกได้เป็นกี่ชนิดลูก คำควบกล้ำแบ่งออกได้เป็นกี่ชนิดครับอ่าคำควบกล้ำแบ่งออกได้เป็นสองชนิดนะแบ่งออกเป็นควบกล้ำแท้กับควบกล้ำไม่แท้โอเคไหมครับแบ่งเป็นออกควบกล้ำแท้กับกล้ำไม่แท้ถ้าควบกล้ำแท้ตัวนี้นะครับมันก็จะออกเป็นยังไง นะควบด้วยตัวรอเรือนะครับควบด้วยตัวลอลิงใช่ไหมลูกและควบด้วยตัววอแหวนใช่ไหมครับนี่คือคำควบกล้ำแท้ส่วนคำควบกล้ำไม่แท้เป็นยังไง ถ้าไม่แท้นั่นก็คือมันจะออกเป็นเสียงซอโซ่ นะออกเป็นเสียงซอโซ่ก็ได้นะครับพวกเช่นพวกคำว่าอะไรทรายเห็นไหมครับทรายทราบทรงเศร้าโศกไออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับนะดังนั้นนะครับวันนี้นะครับพ่อหมีฝากไว้ในเรื่องของคำควบกล้ำว่างๆให้ลูกได้ทบทวนบทเรียนนะครับได้ทบทวนบทเรียนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดที่ให้ไปในเรื่องของ อีบุ๊กด้วยนะครับศึกษาเพิ่มเติมเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับพ่อหมีคงต้องลาแต่เพียงเท่านี้ส่วนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับโอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ